ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวดแต่อืม
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ
ใช่
ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> และการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสามหรือสี่ครั้งนะคะ ถึงจะถึงจะว่า
อ๋อ ค่ะ
เออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะ
ก็นี่ไงก็
ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้ว
สิบ กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียว
ค่ะ ค่ะ
คือพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบู
ใช่ค่ะ เหมือนได้ขาใหม่ เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา